เมื่อเช้า บิณฑบาต ได้เงาะมา4ลูก ไอ้4ลูกนี่ น่าจะเพาะติดอยู่3ลูก ส่วนเมล็ดอันนี้ไม่รู้ว่าจะเพาะติดหรือเปล่า ก็จะ เสด็จพ่อร9เนาะนะ รัชกาลที่9ในหลวงของเรา ท่านก็บอกว่าปลูกสิ่งที่กิน ปลูกสิ่งที่กิน <laughs> เพราะฉะนั้น กินแล้วก็ปลูกไว้ ปลูกไว้เลย ใช่ไหม มันก็ปลูกไว้ อันนี้ต้นอะไรวะเนี่ย เป็นหัวหอมปะ เอ้าไปไหน ไปไหนแล้ว โอ้นี่ไง ฝังลงไปแล้ว1 เมตร ต้องขอบคุณโยมนะ เอาก้าเอาเมล็ดพันธุ์ไม่ใช่เอา เรียกอะไรนะ เอาต้น พันธุ์มาให้เอาเมล็ดพันธุ์มาให้นี่คือเมล็ดพันธุ์อยู่นี่ พร้อมเนื้อด้วย <laughs> ต้นเงาะ ถ้าระบบน้ำดีเนี่ยโอเคเดียวเป็นตามั่นอยู่ ไฟเห็นใดบุนี่ <laughs> บ่มีเงิน เฮ็ดแท่งน้ำ นะ ปลูกไว้หลายไว้เยอะอยู่ดิ <laughs> ไม่รู้จะรอดช่วงหน้าแล้งหรือเปล่า อันนี้เป็นมังคุด มังคุดได้มา3ลูก แต่ไม่รู้ว่าจะปลูกได้กี่ลูก เอ้ย ไม่รู้จะปลูกได้เยอะแค่ไหน มาดูก่อนว่ามันมีเมล็ดสมบูรณ์ไหม ชวปึ๊บ นี่ ไอ้มังคุดนี่จำเป็นมากนะ ไอ้มันใช้ย้อมผ้าได้ไง ใช้ย้อมผ้า <coughs> เราไม่ต้องไป <coughs> เราไม่ต้องไปถากเปลือกไม้ หรือไปปั๊มต้น ไปฆ่าต้นไม้ ใช่ไหม ลูกนี้มีเมล็ด1เมล็ด ปลูกลงไป ฝากไว้ในดินครับผม ส่วนลูกนี้ลูกเมื่อกี้เมล็ดพันธุ์ไม่สมบูรณ์ครับผม ไม่มีเมล็ด นี่มันเมล็ดพันธุ์มันยังไงไม่รู้ มันจะไม่สมบูรณ์อย่างนั้นแหละ ผมกัดโดนไปทีหนึ่งนะ น่าจะตายเลยมั้งเนี่ย กัดโดนไปทีหนึ่ง ฝังไปในดิน อ่ะพอ วันนี้ได้เมล็ดมังคุด1เมล็ดแล้วก็ อะไรเงาะ3เมล็ด3หรือ4เงาะ4เนาะเงาะ4เมล็ดมังคุด1เมล็ดวันนี้เนาะ ได้มาจากการที่โยมได้เอามาถวาย นี้เราก็เลย จะมา เพาะพันธุ์ มาเพาะพันธุ์ นี่เห็นไหม นี่คือกระถางปลูก